มาแต่เช้า
มาโทษแล้วอ่าผู้มาแล้วปู่
มาตัวโปโป อ่าทุกคนอันนี้ก็สุกรถใช้เขาเจ้าก่อนเขามาตะไคร่มาลำไยขายมานี่ พี่น้องบ้านจอมหาดบาทนี้
ร้อย ร้อยลงละ เอาใครนะ
เอาแล้ว
มาแล้ว
ก็ทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วทุกคนเลยแต่ว่าตอนนี้สิเอาตีรถไปใส่รถไถ รถไถหญ้าค่าอยู่พุ่นแค่บ้านเวงบ่อนทางหญ้าๆพุ่นละทุกคนเลย ตีรถเพิ่นเพิ่นชอดเลยไป เพิ่นโทรเอาไปส่งครับ ไปเดินทางเดินทาง อ่า ตีรถชอดข้ามองที่ยากที่สุดแล้วทุกระหว่างอ่า จุดชุมหน้าเล่าหาบ้านเวงทุกคนเลยว่ามันสิยากจังใดเข้าสิไปเบิ่ง รถเพิ่มมากกับข้ารถเพิ่มมากกับข้า มาตอนนี้ก็เดินมาฮอดทุกคนเลย มาแต่เช้า
มาโทษแล้วอ่าผู้มาแล้วปู่
มาตัวโปโปบ้านบึงบ้านเวง
เว้
เออ
รถพี่เลยโทรพี่
เนี่ย เนี่ยละเมื่อเมื่อก่อนละ
มาแล้ว
เป็นเมื่อนำรถไปบ้านเล่า
อืม
ยังแต่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
<laughs>
มีจักลายเฮ็ดยังหยอแน่
อ่า
จักยาพี่โอ
เอ้
ย
อแปรแลบแซบคัก อันนี้เนี่ยก็หมูเนาะ
เออ
อันนี้บ่เนี่ยก็หมูนะ
เออ ตัวเอาประเทศอื่นนี่ สงครามมัน สงครามตัวสงครามทหารวันนี้มาประเทศเฮามาสงครามสงครามรถตัวชุกมันจะขี้ระเบิดจะตาย
อันนี้อันใด
เออ
เออเลิกเนาะ
เออ
นี่ทางมองตัวหน้านี่เพิ่มมากกับค่าเพิ่มมากค่าทุกคน
เออ
กันผู้เดียวนี่ยามาเด็ดขาดทางตัวนี้นะมาไปบ่ได้ต้องมันมาหลายคน หลายคนชุก อืมตัวนี้ก็มางที่รถอ้อใส่ตัวไม้ ตัวมางมาแต่เฮินใส่ แล้วยังจนหลังตัวนี้ ตัวนี้ ได้บ่
ไม่ได้ นี่มันฮักเท่าไหร่นี่
อะ
โอ้ย มันฮักเท่าไหร่นี่
โซอันเชื่อมันเชื่อมันไม่อยู่เลยกันนี่บนแน่
นี่นี่นี่
มันนี่เป็น
เออมันเนี่ย แม่มันบูมันเลย เออมันคันเยอะมันคัน บุ่มน้อย
ฮะมาเข้าบ้านนี่
แต่เจนั่นอะไรไม่มีได้
เจ็บปะ
เจชอบอิดกัน
นี่เจ็บที่ขานี่ จะจับได้ เอว
ขี้มันตัวนู้นเนี่ยจะได้ไม่ได้แต่ว่าเอาชอบอิดไม่ได้หนึ่งเขาเขาอ้อมเสียงให้
เออได้กินก็ได้แล้ว
ก็ตัวเขาคนเต็มคนเต็มไปนะแล้วสองคนเนี่ยย่ารถป่ะ เฮ็ดเลยเดี๋ยว มึงเอารถเขานะเงินน้อยนะ ช่วยโทษมาเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเฮ็ดเลย
ผู้เดียวโลด
เออ
ฮะแล้วตัวผู้เดียวเท่านั้นแหละบุญ ตัวเอาผู้เดียวเท่านั้นแหละ
อยู่ไอ้ครีมนะ ไหลอ่ะ
อันนี้มีล็อกบ่
มีแต่ไหลอ่ะล็อกนะ ล็อกนั่นมันอยู่
ครีมเสียอย่างเงี้ย
มันได้กระเจียจับเนาะโอ้ยะเลย ได้กระเจียจับสบาย
อืม โอเคเมื่อกี้เขานี่ไม่ได้ไม่ได้ ร้อนทุก
มันมีตัวล็อก
ขอที
ก้อนสีห้ำเลยนะ
นี่ทุกคนทางระวัง บ้านเวงหาจุดชุมนาเล่านี่ตอนนี้แหละเพื่อมาเพื่อเริ่มมากับข้า คันเริ่มมากับข้าพอมันเป็นชนมนะทุกคนนะเป็นมันเป็นลึกๆเวลามันหาม ปงมันเลยทุกคนหามโทบหามเลยมันเลยมันลงลึก นี่
ธนาคารหมดแล้ว
มาตะโล
มาธนาคารพูดแล้ว
เออขายมาลำไย
เออมากแม่มาก
เออ
ชึงแม่ชึงแม่แม่ถอยมา
เออ
โอ้ยไปทางเนี้ยทางคนเบิ้งเด้
เออเบิ่งพี่น้องเด้อ
ก็เป็นผู้ใหญ่เลยช่างเฮ็ดไม่ห้างนี้นะ
ไม่ได้เงิน
คนใหญ่ลง
ขายมานี่ขายมาลำไยเนาะ
อืม
จะได้เยอะชื้ออยู่ไม่ได้เงินจะกีบเลยนะ
คนใหญ่ลงก็ว่ามีเงินเจ้าก็ดิ
<laughs> เยอะเลยจ้ะมันนี่มี
คือซอยแน่
มันโพตะเลอนี่
สิบพัน
เออมาอันนั้นปะมาตะเลอมาอะไร
จักเขาขายมาห้ามาสิบ
เฮ้ย
ฮะ
ผมไม่ได้ซอยเลยทำนี่สีมันมีฮอตบ้านติ่งมัน
<laughs>
นี่นะมึงไปแล้วก็ผู้ชายสามสี่คน
อัน
ทุกซอย
เออชอยอยู่ดอกมันฆ่าชอยอยู่ดอกเนี่ยดอก
ติ่งจานอยู่ยันมาคำยันทุกคนนะ
มาห้าพันห้าพันกับ
ที่ไปหาเย็บบางบ้อนก็เด้อ
มาก็ได้ ลง
ไปตามร่องเขาเลย
นี่ไปล่องล่องมึง
ร่องมันร่องมันมากกินนี่ข้าโว้ย
เออค่ะ
เอา
เออค่ะก็ล่องมาเลย
เยอะอะไรมีค่าเนาะละละจำนั้นนะ
โอ้ เฮ็ดชนคู่นุ่นชุงๆก็เฮ็ดเกตข้างนั้นข้างนี้มันก็แน่แน่นแล้วนี่เนาะ
บ่ค่อยมาหาก้อนนี่นั่น เขาไม่ได้ดูดนั่นเชื่อไม่ได้ค่าแบบนี้
จักอยู่ดูเป็นนะ
ไปข้างนั้นแล้วก็เอาขี้ดินมา
ไปไป
เชื่อเปล่ามาเชื่อกระวี
เออ
อันนี้เขาไปดูดแล้วมันเป็นอย่างนั้น
ก็แปลงเนาะ
เออแต่ก็น้อยนะ
เออ อืมทางนี้กำลังประกอบตีนมัน โอ้กระเจเอ็นใช้ได้เนาะ
อืมได้
เออยืมกระเจเข้ามา
อืมดีดีครับ
อ่าทุกคนอันนี้ก็สุกรถใช้เขาเจ้าก่อนเขามาตะไคร่มาลำไยขายมานี่ พี่น้องบ้านจอมหาด แต่เพิ่นว่าข้าชุกซอยได้เพิ่นว่าว่ะเออซอยมียะดอก
เออเรียบร้อยแล้ว ยันดีหน้ามันโลกอีกแล้ว หน้าเพราะมันยาก เออยานบัดเออ
เออไปลองนี้เนาะ เออไปลองนี้มีเลิกไปเลย
เออเราต้องไป
มาแล้วแม่เอ้ยมันมีไฟแล้วได้นี่
ไป เรายันวินแล้วเนาะ
ไปไปเร่งเลยเลยเร่งเลย
เออ แล้วรถแก่แค่เลย อด
เร่งแห้ง
เอา
กันแดดอีกทีนึงนี่กับแห้งเนาะนี่
เออ
มันมันโน่นอยู่ดิ ไปไปบัดนี้
ไป ไปลงไปละ
มันน่าค่า
เอาใครนะ
เอาแล้ว
เอาเลย
ลงเลิกกี่ละ
เดี๋ยวจะทับไป
เอา หนึ่งสองสาม อืม
ลุกจะลดแล้วมาลากมันยังขึ้น
พอเจ้าเขาไปเอามันใหญ่เขาก็โพนึ
ฮะ
โอ้
เขาไปเอามันใหญ่
ยาเราะเลิกยาเราะ
เอาไปย่าเอาไปย่า ขอบใจอะไรย่าเลย ตายมือ
โอ้ โห พอดีผลกอยเนาะเฮ้ย พอดีมื่น เอาเลยลุยหัวหน้ารถนะ
ยก
ฮะ โย่ฝนตกอยู่ไม่ยาเนาะมันโบมมันเบมหมดเลย <laughs>
เอ็ดเฟอร์เป็นตะยะกระรอยนะ
โย่ จักแล
มาเยอะเลย
เพิ่นมาตาอุปโปมาตาพาญาอุปโปแล้วรถเพิ่นติดจอด เอาหน่อยเพิ่นเฮอไปเอาไปเจ้า
เอาไหมไปเอาไหม เอามาถึงดีๆโอ้โหโหโห
โอ้เพิ่นเฮอมาลำไยทุกคน
เดี๋ยวคอยมีสิปะได้ คอยปั๊บน่ะมันสิได้ฮะ
อ่าขอบอกขอบเจอหลายๆเด้อ
เออครับก็คือเดียวแล้วก็บอกใจลายเขากว้างเขาขวางเด้อ
ขอบอกเคยจะใจ ซื้อได้ขายมานเด้อเฮงๆรวยๆเด้อ
เออ อย่างนี้นะนะ
ซื้อเลขมื้อแรง
เรียกไปได้น้อยได้มาดีได้
เอ้าเพิ่นเฮอมาอัน
เห็นพ่อบ้าน
มาแน่อี
เดี๋ยวเพชรช่วยโตโตช่วยเพชร
อ่าขอบเจอหลายๆ
ขอบใจหลายๆทั้งเพชรทั้งโตเออมีแห้ง
ลุยลุยลุยหัวหน้าลุย
เลย
ไปเลยเลย
โอ้มันมิดลาบรีบลาบรีบพอเลย
<laughs>
ลูกนี้แหละเขาลงนอก
ลงนี่ล่ะได้ไหมไปนี่ล่ะบ่รู้เลยไปพูดเลยบ่
ได้ไหมล่ะผมละ เดี๋ยวพี่ละ
เอา เจ็ด อยู่ช่างมังอีล่ะ
อืมโลด
เบิกย่อทางสีหน้ามันนี่
เอาเลย
มีสีหน้ามีขึ้นมีขึ้นนะ
เออเออ
อืม
เบ้เบ้
เอาไป
เกือบข้าเฮ้ยวู้ เอาเลยก็ก็ มาจูบไปเลย
โยดินดาเนาะ
มาละ
โอ้ดินเผอ
ไปเลย โอ้ ยายก็ใจ โอ้
เอาไป
โอ้
<laughs>
เฮ้ย
เอา เอาแห้งไหลลงบาดนี่ มันแนวใดวะ
ลงขึ้น
ลงไปลงไป
ลงลง ลง
ไป มันจะตะเลิดลงพูดนะ เชิงระบาดนี่
มันจะเลิกหน่อย
อืม
เฮ้ยจ่ายก่อน มันก็ลงก่อน
เอาไปได้บัด
มาแต่เจ้าของเขากินเอาโก้
เออรถบ้านเตียงมาตาอุปโปมันตะมาตะมาตะขาย ขายมาลำไยเขา โอ้ทางขยะลี รถเพื่อมากกับข้าทุกคนเออดอนนี่ เอาเอามาละมาลำไยมานี่นี่พี่น้องมันจะมาเด้อนี่
อ่าตะ
นี่
อ่าตะพี่น้องจะมาเนาะเออ
ซ้ำสิกินนี่ จบเด้อพี่น้องมันจะมานี่
เออจบเลยเนาะ
<laughs>
ได้กินย้อนก็จบเลย
แล้วแล้วเนาะ
เนี่ย
อ่ะเดินทางกลับบ้านบัดนี้
เอามาดินะ
บ่ได้เออพาได้
เอาเลย
อ่ะเดินทางกลับบ้านทุกคนบัดนี้ ฮะ
ไม่เอาเนาะ รถ รถบ้านมีบ่ใช่ใช่รถ
ไม่มีนะ หันมาแห้วใช่เลยมีบ่เลย
นี่
หันมาแห้วหันแต่ตะเล่าเลย
ที่ลังนี่คือมีอันนี้ยังยัง
บ่เลย